Happy birthday to you เฮ้ย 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 ไอเด็กเวรหยุดนะเว้ย
เฮ้ย ระวังหน่อยสิไอ้หนู
จับมันไว้ จับมันไว้
เฮ้ยหยุด คุณจะทำอะไรเด็ก
คุณตำรวจ คุณจะมาขวางผมทำไมเนี่ยเห็นไหมมันหนีไปแล้วเนี่ย
แล้วมันเรื่องอะไรกันครับ
ไอเด็กบ้านมันขโมยเค้กแฟนผมไปอ่ะ
โอ๊ย เด็กนั่นเป็นขโมยค่ะ โอ๊ย
เฮ้ยหยุด
โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยหยุดนะเว้ย
โอ๊ย
เฮ้ยหยุด
ทำแบบนี้ทำไมไอ้หนู
ไม่นะ เค้กผม คนตาย คนตาย
ป้าคะอย่าเพิ่งตายนะ
ถอยไป
หลบค่ะฉันเป็นพยาบาล
ยา ในรถ
ขอบคุณ
สำเร็จ
รอดแล้วรอดแล้ว
ค่อยๆนะคะ
เออ พอดีฉันเป็นโรคหัวใจอะค่ะ ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ยาเนี่ย ฉันต้องตายแน่ๆ ฉันขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
ขอบคุณเด็กคนนี้เถอะค่ะ ถ้าคุณไม่ได้เด็กคนนี้เนี่ย คุณคงตายไปแล้วอะ หนูเล่ามาสิว่าเรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไงอะ
หนูจ๊ะ เล่นดีๆนะลูก อย่าให้บอลเนี่ยกลิ้งออกไปกลางถนนล่ะ นี่จ้ะ ฉันให้ พอดีว่าฉันซื้อมาเยอะอะ
ขอบคุณค่ะ ป้าเป็นอะไรไปคะ
เออ ฉันไม่เป็นอะไรหรอกจ้ะ สงสัยจะเดินซื้อของนานไปหน่อยอะ ก็เลยเหนื่อย ป้าไปก่อนนะ
ป้าคะ ป้าคะ ตื่นค่ะ ตื่น ป้าคะ ป้าคะ แย่แล้วทำยังไงดี ต้องตามหาคนช่วย หนูขอโทษนะคะ ที่ทำให้เค้กของพี่ๆเสียหาย หนูไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลย
พี่ไม่โกรธหนูหรอกจ้ะ หนูเก่งมากจริงๆนะ มีสติ คิดหาวิธีให้คนมาช่วยได้อะ
ใช่ ตอนน้าตัวเท่าหนูเนี่ยน้ายังทำอะไรไม่เป็นเลย
เดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวพี่ซื้อเค้กให้หนูใหม่เอาไหมถือซะว่าเป็นรางวัลความดีอะ
วันนี้เป็นวันเกิดของพี่ หนูมาร่วมงานวันเกิดพี่ด้วย ตกลงไหม
ไม่ได้ ฉันต่างหากต้องเป็นคนขอบคุณทุกคน โดยเฉพาะหนูอะจ้ะ เออฉันเนี่ยจะขอเลี้ยงข้าวแล้วก็เค้กทุกคนเลยนะคะ วันนี้ต้องฉลองหน่อย ไม่ใช่ว่าวันนี้จะเป็นแค่วันเกิดของคุณนะคะ แต่วันนี้เป็นวันที่ฉันเนี่ยรอดจากความตาย <laughs> ต้องขอบคุณหนูมากๆนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบใจนะจ๊ะ
สร้อยคุณน้ำว้านี่หว่า มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย เมื่อคืนเมาจนจำอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ย โทรหาคุณน้ำว้าดีกว่า สงสัยน่าจะยังไม่ตื่นนะ
ตื่นแล้วเว้ยแต่รับสายไม่ได้ต่างหากแล้วฉันมานอนกับบอดี้การ์ดพี่ชายตัวเองได้ไงวะเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
คุณหนูครับ พอเถอะนะครับ
แล้วนายเนี่ยมายุ่งอะไรด้วยฮะ นายเป็นแค่บอดี้การ์ดพี่ตาวไม่ใช่บอดี้การ์ดฉัน
แต่คุณตาวสั่งให้ผมดูแลคุณครับ
นายก็ดื่มให้ชนะฉันสิ ถ้านายดื่มชนะเนี่ย ฉันจะยอมฟังที่นายเล่า
เอางั้นก็ได้ครับ
ดื่มเลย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 ดื่ม
นี่เราเมาจนมานอนกับผู้ชายเลยเหรอวะ อุ้ยจะออกไปยังไงดีทีเนี้ย
รีบอาบน้ำดีกว่า ปวดหัวแห้งชะมัดเลยอะ
น้ำว้า เมื่อคืนไปไหนมาฮะทำไมไม่กลับบ้าน แล้วพี่โทรไปทำไมไม่รับ เดี๋ยวนี้เหลวไหลใหญ่แล้วนะเราอะ
คือเมื่อวานหนูไปค้างบ้านพลอยชีมาค่ะ แล้วน้องมอก็เมาหนักมากเลยไม่ได้ชาร์จแบต <laughs> ขอโทษนะ
นี่เราจะเป็นสาวปาร์ตี้แบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ฮะ เมื่อไหร่จะโตสักที
เออไม่ไปแล้วก็ได้ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ขึ้นไปนอนก่อนนะ ง่วงอะ
แสบจริงๆ อาร์ต หลังจากนี้อ่ะฉันจะให้นายเป็นบอดี้การ์ดของน้ำว้านะ น้ำว้าไปที่ไหนตามไปทุกที่ จับตาดูทุกฝีก้าว เข้าใจไหม
มันจะดีเหรอครับคุณตาว
นี่บอกแล้วไงว่าอยู่ที่เนี่ยไม่ต้องเรียกฉันคุณตาวหรอก ยังไงอ่ะเราก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม เราเคยเรียนมาด้วยกันนี่จำได้ไหม
แต่ยังไงผมก็เป็นลูกจ้างคุณอยู่ดีอะ ผมว่านะครับ เรื่องคุณหนูเนี่ย จ้างบริการหญิงมาจะไม่ดีกว่าเหรอครับ
ไม่ล่ะ ฉันไม่ไว้ใจคนอื่นหรอก นอกจากแกอาร์ต เพราะยังไงแกก็เหมือนน้องชายแท้ๆของฉันอีกคนนะ ฝากด้วยนะ
ครับ เพราะพี่ดีกับผมแบบนี้ไง วันที่บ้านผมล้มละลายอ่ะพี่ก็ให้งานผมทำ ตอนเนี้ยผมถึงยิ่งเกลียดตัวเอง ที่ล่วงเกินน้องสาวพี่ ขอโทษนะพี่ตาว
นี่ นายจะเดินตามฉันทำไมนักหนาเนี่ยฮะ ตามมาเป็นเดือนแล้วนะ ไม่มีใครมาทำลายฉันหรอก
มันเป็นคำสั่งของคุณตาวครับ
เว้ยหงุดหงิด
คุณหนูเป็นอะไรไหมครับ
ฉันเวียนหัว เหมือนจะเป็นลมด้วย
ถ้างั้นผมว่าเรากลับเข้าไปในบ้านดีกว่านะครับ ไปครับเดี๋ยวผมช่วย คุณหนูรอแป๊บหนึ่งนะครับ คุณหนูครับ นี่ครับ ผมสังเกตว่าคุณหนูเป็นแบบนี้มาสักพักแล้วนะครับ วันก่อนคุณหนูก็อาเจียนน่ะ
คงนอนน้อยละมั้ง
คุณหนูครับ คงไม่ใช่เป็นเพราะว่าเรื่องคืนนั้นหรอกนะครับ
นายหมายความว่าไงอะ
อาการคุณหนูเนี่ยเหมือนคนท้องครับ ผมว่า คุณหนูไปตรวจดูก่อนเถอะนะครับ ถ้ารู้ผลเร็วเนี่ย เราจะได้รับมือถูก
ฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ต้องตรวจฉี่อะ
ครับ
โอ๊ย
เดี๋ยวฉันเก็บให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
เป็นยังไงบ้างครับ
อาร์ต ทำไงดีอะฉันท้องอะ
ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง ก่อนอื่นเลย เราต้องคิดให้ดีครับว่าจะบอกคุณตาวยังไงอ่ะ เราไม่ต้องกลัวนะครับ
พี่เตาพี่เตามานี่ทำไมอะ
เอ้า นี่เธอสองคนมาทำอะไรเนี่ย
คุณนวะไม่สบายครับ ผมก็เลยพามาหาหมอ
เธอเป็นอะไร
อ๋อเปล่าแล้วค่ะ แค่นอนน้อยค่ะ แล้วพี่เตามาทำอะไรที่เนี่ยเหรอคะ
อ๋อ พี่มาเยี่ยมเลขาพี่เนี่ย เออ อาร์ตพาน้ำว้ากลับไปพักผ่อนไปปะ
ครับ เชิญครับคุณนวะ คุณอยากจะได้ลูกผู้ชายหรือว่าลูกผู้หญิงครับ
ฉันอยากได้ลูกสาวอะ แล้วนายอะ
ผมยังไงก็ได้ครับ แล้วเราจะตั้งชื่อลูกว่าอะไรดี
นั่นสิ ลืมคิดไปเลยอะฉันมัวแต่คิดถึงเรื่องพี่ตาวอะ ทำไงดีอะอาร์ตถ้าพี่ตาวรู้เรื่องเนี้ยพี่ตาวจะทำยังไงอะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ ผมจะรับผิดชอบทุกอย่างเองครับ ผม รักคุณนะครับ
พี่ตาวมาลุกขึ้นก่อน
อ้าวน้ำวะ อยู่พอดีเลย พี่มีเรื่องจะคุยด้วยน่ะ
เรื่องอะไรคะ
พี่จะให้เรามั่นกับคุณเบผู้บริหารบริษัท BSC
ไม่อะ พี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
น้ำว้าเธอต้องเข้าใจนะมันเป็นเรื่องของธุรกิจ แล้วคุณเบเขาก็เป็นคนดี เขาเหมาะสมกับเธอจะตาย
ถ้าดีมากเนี่ยพี่เตาก็มั่นเองเลยสิฉันไม่ยอมหรอก
มันไม่ได้ไงคือพี่ตกลงกับเขาไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ฉันท้อง
ว่าไงนะ แล้วแกท้องกับใคร
จะท้องกับใครก็ช่างแต่ที่รู้ๆเนี่ยฉันท้องและฉันก็ไม่มีทางมั่นกับใครที่ไหนทั้งนั้น
ที่แกตอบฉันไม่ได้ว่าแกท้องกับใครเพราะแกท้องไม่จริงใช่ไหม เลิกทำตัวงี่เง่าได้แล้ว พรุ่งนี้ฉันนัดกับคุณเบย์เอาไว้แล้วเตรียมตัวไว้เลย
คุณหนูท้องกับผมเองครับ
แกว่าอะไรนะยัด
คุณหนูท้องกับผมครับ ผมขอโทษนะครับ สำหรับเรื่องเร็วๆที่ผมทำไปอ่ะ แต่อย่าให้คุณหนูมั่นกับคนอื่นเลยนะครับ
พี่ตาวพี่อย่าว่าอาร์ตเลยนะมันก็เป็นความผิดของฉันเหมือนกันน่ะ
โอ้ ฉันขอโทษนะฉันกั้นขำไม่ไหวแล้วจริงๆ
พี่ตาวคะ นี่ มันเรื่องอะไรอ่ะ
โอ้ยเอ้ยฉันเห็นแล้วสงสารพวกแกสองคนว่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันบอกความจริงเลยแล้วกันนะพวกแกสองคนคิดว่ามีอะไรกันใช่ไหม โอ้ ไออาร์ตนะไออาร์ตฉันให้แกมาดูแลน้องสาวฉันแล้วนี่อะไรอ่ะเมาด้วยกัน แกต้องต่อต้านสิวะไม่ใช่เข้าร่วม
เอ้ย เอามาอีกแก้วยันวาง
ได้ จัดไป หมด แก้ว
สภาพ แกสองคน เดี๋ยวลากสองคนนี้ขึ้นรถนะเบามือด้วย
ครับบอส
ฉันจัดฉากให้ทั้งคู่เนี่ยดูเหมือนมีอะไรกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> ดีมาก งั้นหลังจากนี้ฉันฝากเธอดูสองคนนี้อย่างเงียบๆด้วยนะ เธอเป็นเลขาใหม่ ฉันว่าสองคนนี้ไม่รู้หรอกว่าเธอเป็นใคร
รับทราบค่ะคุณตาว
เอ้า แล้วผลตรวจอะพี่
นั่นก็ฝีมือฉันเหมือนกัน
เดี๋ยวฉันเก็บให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ฉันให้เลขาของฉันไปสะกดรอยตามแกสองคนจนรู้ว่าแกสองคนจะไปตรวจ ฉันก็เลยให้เขาเอาฉี่ของคนท้องมาสลับไง
โหพี่เล่นบ้าอะไรเนี่ยฉันกับอาร์ตเนี่ยเครียดจะตายอยู่แล้ว
<laughs> ก็พี่แค่อยากสั่งสอนเธอไง ก็คนอย่างเธอมันเมาเลื้อนไม่ได้สติแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ได้ถูกไหมแล้วคนอย่างเธอถ้าพูดปากเปล่าอ่ะก็คงไม่สำนึกพี่ก็เลยต้องใช้วิธีนี้แหละ เอ้ยส่วนอาร์ต ฉันขอโทษนายด้วยนะที่ต้องลากนายเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นายไม่ต้องรับผิดชอบอะไรน้องสาวฉันหรอกเพราะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แต่ผม รักคุณน้ำว้าครับ ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นน่ะจะเป็นแผนของคุณตาว แต่ผมก็รักคุณน้ำว้าไปแล้วครับเพราะฉะนั้น อย่าให้คุณน้ำว้ามั่นกับคนอื่นเลยนะครับ
นายรักน้องสาวฉัน แล้วถามน้องสาวฉันหรือยัง
รักค่ะ ฉันก็รักอาร์ตเหมือนกันค่ะ
ดี ถ้าพูดอย่างนี้ตั้งนานก็จบละ ไอ้เรื่องคุณบงคุณเบอะไรนั่นไม่มีหรอก ฉันก็แค่สร้างแผนขึ้นมาปั่นพวกแกสองคนเล่นเท่านั้นแหละ แล้วแกรู้ไหม ที่ฉันให้อาร์ตมาเป็นบอดี้การ์ดแกเนี่ยเพราะฉันวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากให้อาร์ตมาเป็นน้องเขย ไม่งั้นฉันไม่ทำแบบนี้หรอก แล้วถ้าเกิดบอกแกตั้งแต่แรกแกก็คงต่อต้านนั้นสิใช่ไหม
โอ้โหพี่ตาวนี่พี่ว่างมากเลยไงพี่บ้านี่
โอ๊ย
ผมเนี่ย ปรับอารมณ์ไม่ถูกเลยนะครับ ทีนี้ ผมก็เป็นว่าที่น้องเขยพี่เราสินะ
เฮ้ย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 แม่ ก่อนอย่างเดียวนะอย่างอื่นค่อยทำหลังแต่งงานโอเคไหม เฮ้ยสองคนนี้นี่มันจริงๆเลย